แหมมันวันเกิดจะได้เยอะเนี่ยกูกอดไม่ได้เลยหรือไง
และช่วงกูหายใจเข้าพอดี
เออตอนนี้เราก็บอมตัวมาแล้ว
เออ
นะก็ต้องเดินทางเข้าสู่แผ่นดิน มึงเป็นอะไรวะ
เอาก็เดินทางเข้าสู่แผ่นดิน
ก็ไปช่วยพระองค์ท่านแก้วฟ้า
เออ
เฮ้ยแต่กูใจไม่ดีเลย
ใจไม่ดีเป็นอะไรเพื่อน
คิดมากเลยเพราะว่าไม่รู้ว่าไปช่วยพระองค์ท่านแก้วฟ้าครั้งเนี้ย
คิดมากเรื่องอะไร อืม
คือกูไม่รู้ว่ากูไปเจออะไรบ้าง
อ่า
แล้วเมื่อคืนฝันก็ไม่รู้ว่าฝันดีฝันร้ายด้วย
ฝันดีหรือฝันร้าย
เออไม่รู้
มึงฝันว่าอะไรล่ะ
กูฝันว่ากูได้ขึ้นเครื่องบินเนี่ย
ขึ้นเครื่องบินมึงจะตกใจทำไมล่ะขึ้นเครื่องบินจะแปลว่าคนมีบุญ
เฮ้ยจริงเหรอแต่เครื่องบินตกนะ
เออ เครื่องบินตกแสดงว่าเครื่องไม่ดีเลยไม่มีบาป
กูมีบาป
มีบาปมีบาป
เฮ้ยแต่กูดึงร่มทันเพื่อน
ดึงลงทำก็ไม่ตายแล้ว
อ่า
เออเดี๋ยวจะมีคนช่วยมึง
อ๋อเฮ้ยแต่ว่าร่มกูขาดนะ
ลมขาดเนี่ย
เออ
แสดงว่ามีกรรมอยู่กรรมมันตามมึงคน
แต่ว่ากูตกบนลงกองฟาง
มีกรรม ตกลงบนกองฟางจะมีคนอุปถัมภ์ค้ำชูมึง
เฮ้ย
เออ ไม่ต้องห่วง
เฮ้ยแต่ในกองฟางนั้นมีมดแดงไฟ
พวกญาติพี่น้องเนี่ยเขาจะยุแยงตะแคงรั่วให้มึงแตกจากเขาให้ได้
เฮ้ยแต่ไม่ทันกัดกูอะ
ทำไม
กูโดดลงน้ำก่อน
เดี๋ยวก็ไปมามาแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ไปพวกคิดไม่ดี
เฮ้ยแต่ว่ากูโดดลงน้ำเนี่ยกูไปเจอไอ้เข้ไอ้เข้กัด กัดวางตัวกูเลย
มึงบนไว้เปล่า
ไม่เคยบงจะบนทำไมอ่ะ
มึงบนไว้เนี่ยเนี่ยฝันถึงไอ้เข้
เฮ้ยแต่ไอ้เข้ไม่มีฟันนะ
ไอ้เข้ไม่มีฟัน
เออ เฮ้ยแต่ในฝันที่กูยังเจอมึงเลยเพื่อน
เอากูมาช่วยมึงสิ
เฮ้ยจริงๆในฝันนี้กูฝันว่ามึงมาดึงกูออกจากป่าไอ้เข้เลยแล้ววิ่งหนีไอ้เข้
อ๋อ อืม
ขับมอเตอร์ไซค์หนีไอ้เข้วิ่งกดกดกดคราวนี้ช่วงทางโค้ง
อืม
รถสิบล้อสวนมาประสานงาสิบล้อทับหัวกูเละเลยเพื่อน
โอ้โห
กูตายโหงเลย
อ๋ออันนี้ที่นี่ที่ที่ใจไม่ดีเลยใช่ไหมเนี่ย
เนี่ยเนี่ย
ไม่ต้องห่วงหรอกเพื่อนฝันร้ายจะกลายเป็นดีมึงฝันว่ามึงตายตื่นมามึงก็ไม่ตาย
เออ
ต่ออายุด้วย
เออ ต่ออายุอ้าวแล้วในฝันว่ามึงรอดนะเว้ย
ในฝันกูรอดใช่ไหมล่ะฝันร้ายจะกลายเป็นดีไงมึงฝันว่ากูรอดตื่นมากูก็ตายทุย
เออ เออ
มันมีอะไรจะฝันแล้วมั้งมึงอะ
กูพูดให้ฟัง
ฝันไม่ถูกเป็นตะมึงคิดเยอะคิดแยะ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ไอ้นี่มามาเป็นองคุลิมาเลยมึงอะ
อะไร
เพื่อนเราเอง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ดูไกลๆเหมือนมึงเหมือนพวกไอ้หัวเรือแข่งอะ
เดิน
ที่ผูกผ้าเยอะเอ้ยปะบูตัว
ตาม
เราจะทำหน้าไม่ถูกเลย ไป ในตอนนี้เราปลอมตัวเป็นคนแขกแล้วเราจะต้องใช้ขนบธรรมเนียมประเพณีของเมืองแขกเขาใส่ดีๆไม่เป็นเหรือนะเสื้อ
เออ อันนี้เสื้อโค้ทเสื้อสกั๊ก
เออคนแขกนี่เขากลิ่นตัวแรงเนอะ
อาบน้ำครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่นะ
ไอ้กูอาบน้ำทุกวันเลยบ้า
อ๋อทุกวันเลยจันทร์เสาร์
ทุกวันเข้าพรรษา
นี่เพื่อน อย่างแรกเลยจะบอกให้รู้ขนบธรรมเนียมประเพณีแต่ละชาติแต่ละศาสนาเนี่ยมันคล้ายกันแต่ว่าก็แตกต่างกันไป
อือฮึ
อย่างคนไทยถ้าเจอกันเนี่ยจะต้องสวัสดีถ้าเป็นฝรั่งอ่ะ พี่แทนใช่ไหม แต่ถ้าเป็นคนแขกก็ทำกันแบบนี้ ดูนะแล้วก็จำ
เอาไง
อะไรเราต้องไป สรามสราม
สรามสราม สำเนียงต้องไปเป็นสรามสราม
แค่นี้
สรามสราม
แค่นี้ใช่ไหม
เออ
สลัมสลัม
อ๋อ มึงทำง่ายจังเลยวะเอาดีๆดิ สรามสราม
ไม่พูดอ่ะ
พูดด้วยพูดด้วย
พูดด้วย ทำให้เหมือน
สลัมสลัม
เฮ้ยน้องทรายมาไหมน้องทราย
งำงำงำ
สรามสราม
อ่ะ
ง่าย
อ่ะสวัสดีข้างเดียว
อ๋อ
แล้วอีกฝั่งหนึ่งค่อยถือสวัสดีดิ
ไม่คลองเตยอะไร
เออ เอาเลยเออว่ะใช่ คลองเตยคลองเตย
อะไรอะ อะไรอะ
คลองเตยคลองเตยก็สลัมเหมือนกัน
ไอ้นักมุกกันหน้าลงนี้ด้วย
เก่งรางวัล เก่งรางวัลกลัว
โอ้
เล่นไม่ออก
แบ่งมาไหมล่ะ
ให้เขายัง
ฮะ
ให้เขายังวันเกิด
ให้ทุกวันอยู่แล้วให้ความรักทุกวันอยู่แล้ว
ให้อะไร
ความรักความรักเขาบอกให้ความรัก
แล้วแต่
ดูไม่ดีใจเลยอย่างที่สองเนี่ยมีชื่อเราต้อง
เออ ชื่อชื่อ
ชื่อชื่อ
มีชื่อเดี๋ยวชื่อว่าราเมศ
ชื่ออะไรนะ
ราเม
ราเมศ
ลามก ลามกสิง ลามกสิง
รามกชิง
ลามก
รามก
แล้วมึงชื่ออะไรมึงชื่ออะไร
รามกราเมศราม
อันนี้ว่ากูเป็น พี่น้องกับมึงเลยมึงรามก
ละลามก
โจกกระเบส มันได้คล้องกันไง
เดินคู่กันนะพวกจะ
ได้อยู่ได้
เออ
มอง
อย่างที่สามเนี่ยคือเป็นภาษาพูดภาษาร้องอันนี้
อ่า
นี่
สำคัญการเต้นเนี่ยมันเป็นเอกลักษณ์ของชาวอินเดียเลยเขาชอบเต้นชอบร้อง
อืม เออ
ถ้าหากว่ามีใครร้องเพลงได้นี่สบายเลยเนียนเลยเขาจะเชื่อแน่ครับ
เอ้ยร้องเต็มเพลงไม่น่าจะพอเกินเกินได้
อันนี้ลองดู ซ้อมดู
มาเพื่อนมาใกล้ๆ
เออ มึงทำอะไรเนี่ย
ฮะ
มึงทำอะไร
จะเกินจะเกินก่อนร้องไง
อ๋อเพลงอะไรมาเนี่ยไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวกูเต้นมึงร้องไป
เออ เอาจ้ะ ซัด
เฮ้ย
อะไรวะ
มึงก็ร้องไปสิมึงจะมาด่ากูทำไมล่ะ
กูด่าที่ไหนนะกูกำลังเกิน ซัดเต้
อ้าว อะไรของมึงวะเฮ้ย
ปัญหาเยอะนะมึงเนี่ย
อะไรอะไรสัตว์เนี่ย
ซัตเฮเนี่ยภาษาอินเดียเขาแปลว่าสะอาดเท่
อ๋อ
ฟังก่อนฟังก่อน ซัตเฮ
เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บนึงเขามาทำอะไรเนี่ย เอาถ่ายรูปถ่ายรูปใครครับ สามคนเลยเอาสาม
ไม่ใช่สามคน
ยืนยืนกลางก่อนยืนกลาง ไอ้นี่เรามาถ่ายรูปบัตรประชาชนใช่ไหม เอาไปเอาไปไป
สัตเต้
สะอาดเท่
หน้ามานี
ด่ากูแยะ
ด่าตรงไหนอะ
เนี่ยตรงเนี้ย
อะไรนะสัตเต้แปลว่าสะอาดเท่หน้ามานี่แปลว่าน้านามานี่มาฟังเพลงอินเดีย
อ๋อ
สัตเต้
สะอาดเท่
หน้ามานี่
น้านะมานี่มาฟังเพลงอินเดีย
พ่อแม่หน้ามาไหม
คุณพ่อคุณแม่เนี่ยมากันไหม
โอ้ยพ่อคนแม่มึงหน้ามาไหม
โคตรของคุณพ่อคุณแม่เนี่ย คุณคุณโคตรเนี่ยมากันไหม
พ่อแม่มึงหน้ามาไหม
แล้วคุณพ่อคุณแม่มึงมาไหม
ไม่ไม่ไม่มา
มึงบ้าปะเนี่ยฮะ
ไม่ล่ะ
มึงร้องมึงร้องให้มันเป็นจิตจาลักษณะไปมึงมาอะไรเอ๊ะเอ๊ะใครจะฟังรู้เรื่อง
ผมไม่รู้อ่ะ
โอเคครับ
มันหิว เดี๋ยวอันนี้กูร้องเองดีกว่ามึงเป็นแดนเซอร์มึงเต้นมา เฮ้ โก
อะไร
มึงอย่าอำกูดิ
หาว หาวเลย
มันทำอะไรได้ก็มันกินเข้าไปเองอ่ะ
เออ
นี่เขายังถามไม่เสร็จเลยนะ ครับ
พอดีว่าฟิล์มมีเยอะ
อ๋อไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
เอาไม่เกี่ยว
ไม่ว่าไทย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้เงี้ยเดี๋ยวกูร้องมึงเต้น
อ่ะมึงร้อง ได้เลย
เฮ โกซิตี้แอมนาฮี โชเลงเย โชเลงเย แอมนาฮี เยเยเย เฮ โกซิตี้ แอมนาฮี
ทุย คนเปลี่ยนอยู่แถวเนี้ย หันไปทางนู้นมั่ง
โอ้โห
แอมนะ
หน้าสวย
น่าดี
อืมอันนี้น้องไปเดินร้องดีกว่า
นะดูดี อ่ะ ร้องอะไรก็ไม่รู้
มึงเชื่อไหมถ้าเกิดกูไปเจอป้ายในมืดๆกูกลัวที่หายเลยเนี่ย มันมีแตหัว
แล้วกูจะคอยดูวันเกิดมึง
นะ
กูจะอำให้ไม่เป็นคนเลยวัน
หน้าบานมาก เออ เดี๋ยวร้องนะเดี๋ยวพี่เต้นให้หน่อยนะนะ
ไอ้หนูเล่นเล่นแทนพี่ทีลูกปะ
หรอ เออ เดี๋ยวเต้นนะเป็นแดนเซอร์ให้หน่อยนะพี่แหลม
เร็วเร็ว เล่นอะไร
ยิ้มเหมือนมึงอะ
เฮ
กู เอาไงกับพวกมึงดีวะ
โห ไม่สลา อย่า สมิเล ไม่เน่ พ่อแม่นะมาไห
เออ
ยิ้มหน่อย
ของเราของเรา
อย่ารันอย่ารันอย่ารันเปิดละวันเต็มตลาด อย่ารันอย่ารันอย่ารันเปิดละวันเต็มตลาด เปิดละกีเกอปลังหากันมานั่งตัดสมัญญา เปิดละกีเกอปลังหากันมานั่งตัดสมัญญา มานั่งมานั่งมานั่งบุไรมานั่งมานั่งสัจจะ มานั่งมานั่งมานั่งบุไรมานั่งมานั่งสัจจะปะละกีกาปะลังหากันมานั่งตัดสมันยา ปะละกีกาปะลังหากันมานั่งตัดสมันยา เอา แหลมมานั่งทำไมอ่ะก็มาเต้นอ่ะร้องเพลงเหรอ
อ้าว ก็มึงบอกให้มานั่งมานั่งกูก็เลยมานั่งนี่ไงล่ะ
พยายามมาก
เฮ้ยร้องด้วย
ไม่ไม่ใช่เป็นภาษาอินเดีย
อ๋ออ๋อ
เออ เต้นต่อ ปูกูนปูกูนปูกูนปูสูประตูนมีนะซะ ปูกูนปูกูนปูกูนปูสูประตูนมีนะซะ ปะละกีกาปะลังหากันมานั่งตัดสมันยา ปะละกีกาปะลังหากันมานั่งตัดสมันยา อึดอัดเลย ตุมราสระกาสระนายตุมราหุสยาเฮตุมราสระกาสระนายตุมราหุสยาเฮ เฮ ยตุมราหุสยาเฮ อายาริบาเฮโนฮาหุสาหุสาหุเซนอายาริบาเฮโนฮาหุสาหุสาหุเซนสดุมปา ราปันเตเร ตานุตานุตานุตายตุมราวุสยาเฮสยันตุมละกาเคีย สยันตุมละกาเคีย อานัตมรกาเคีย นิกตังโยโย
อุ้ย
มุนเซมาเลหุนตา
ฮะ
มุนเซมาเลหุนตายตุมราวุสยาเฮ
ชมการแสดงกันต่อครับพี่น้อง